Oh. Oh. ไปเลย

น้ำตะเรีมันหนุนครับขึ้นมาในน้ำทานครับเป็นก้อนเลยเว้ย <c oughs> <c oughs>

โอ้เ้ันี่ยนะครับนี่ยียมคมาลยอเลยดมานี่ครับที่ติดเมื่อกี้ก็ประมาณไม่กี่ตัวครับเป็นฝูงเมื่อกี้ปอตวกอลฮม